สวัสดีค่ะ แอดวานมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานมีเทพกระบี่มรณะมาฝากค่ะ ตอนที่ 98 แล้วนะคะ ท่านลุงเฟิง ท่านกำลังพล่ามเรื่องอะไรกับมันอยู่ ช่วยข้าฆ่ามันซะ หญิงคนนั้นร้องออกมาด้านหลังเขาด้วยสายตาที่โกรธเกรี้ยวของนาง นางน้ำตาคลอจากการที่คิดว่าเจียนเฉินได้เห็นร่างที่เปลือยเปล่าทั้งหมดของนาง แค่คิดว่านางได้เปลือยต่อหน้าเจียนเฉินก็ทำให้นางโกรธอย่างเหลือเชื่อแล้ว และทำให้นางรู้สึกผิดด้วย นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่นางเกิดมา ที่นางถูกผู้ชายเห็นแบบนี้ และนี่ยังเป็นคนแปลกหน้าอีกสำหรับหญิงที่รักนวลสงวนตัว การที่ถูกเห็นแบบนี้มันแย่ยิ่งกว่าการตายเสียอีก ฮ่าฮ่าคุณหนู แม้แต่ลุงเฟิงของเจ้ายังไม่อยากจะช่วยเจ้าเลย ถ้างั้นก็ให้ลุงหยุนของเจ้าช่วยสั่งสอนบทเรียนให้กับเจ้าบัดซบคนนั้นเอง ในตอนนี้เองเสียงอีกเสียงหนึ่งก็ดังชัดขึ้นมา ในขณะที่ชายอาวุโสในชุดขาวอีกคน เข้ามาในสายตา เขาปรากฏขึ้นตรงหน้าเจียนเฉิน เขาเหวี่ยงหมัดของเขาอย่างเร็วและโจมตีไปที่เจียนเฉินความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสคนนี้นั้นมากมายอย่างเหลือเชื่อ แค่เพียงหมัดเดียว เจียนเฉินก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันแข็งแกร่งมาก ทันทีที่เขาหลบไปด้านข้าง ร่างของเจียนเฉินก็ตกอยู่ในความดันอย่างมหาศาล แรงกดดันนี้มากเหมือนเขาจะรู้สึกว่าทั้งร่างของเขาถูกถ่วงไปด้วยน้ำหนักเป็นพันปอนด์หรืออาจจะเป็นภูเขาทั้งลูกด้วยซ้ำแม้แต่การหายใจยังเป็นเรื่องที่ยากมาก ร่างทั้งล่างของเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกบดขยี้ ในตอนที่แรงกดดันหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสีม่วงและสีฟ้าที่สว่างอยู่ในปราณของเขาก็เริ่มกระพริบอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในตอนที่ปราณของเขาเป็นแบบนี้ เจียนเฉินเองก็ไม่ทันได้สังเกต เจ้าเฒ่าหยุนหยุดก่อน ผู้เฒ่าคนแรกที่หญิงคนนั้นเรียกว่าลุงเฟิงร้องออกมาในขณะที่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โชคร้ายที่เขาพูดช้าไป คนที่ชื่อลุงหยุนนั้นมองไปยังหมัดที่เขาชกไปที่อกของเจี้ยนเฉินอย่างแม่นยำ เลือดกระอักออกมาในขณะที่อวัยวะภายในของเขาได้รับความเสียหาย ผู้เฒ่าชกไปที่หน้าอกของเจี้ยนเฉิน แรงพอจนทิ้งรอยบุ๋มเอาไว้ ไม่เพียงแต่ผู้เฒ่าจะทำให้กระดูกของเจี้ยนเฉินหักในจุดที่เขาโจมตีเท่านั้น อวัยวะภายในของเขายังได้รับบาดเจ็บสาหัส ในขณะที่ผู้เฒ่าโจมตีไปที่เจียนเฉิน แสงสีฟ้าและสีม่วงก็กระพริบขึ้นมา ในขณะที่มันสัมผัสเข้ากับฝ่ามือของผู้เฒ่า ก่อนที่มันจะหายไปทันที ในอีกมุมหนึ่ง เจียนเฉินนั้นถูกกระแทกให้กระเด็นถอยไป ยี่ ใบหน้าของผู้เฒ่าเปลี่ยนไปในขณะที่เขากระตุกเล็กน้อย เขามองไปที่เจียนเฉินที่ลอยไปในอากาศ ด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง ตาของเขาเป็นประกายเหลือเชื่อและตกใจ เจียนเฉินลอยไป 30 เมตร ในอากาศก่อนที่จะกระแทกลงบนพื้นเสียงดัง เขาก็กระอักเลือดออกมาอีก ในขณะที่เขารู้สึกเจ็บปวดจากอวัยวะที่ได้รับบาดเจ็บของเขา ใบหน้าของเขาขาวซีด ไร้สีเลือดราวกับกระดาษ เมื่อเห็นว่าเจียนเฉินเกือบจะไม่รอดแล้ว คนที่ชื่อลุงหยุนก็จ้องแล้วก็กระพริบตาช้าๆ ก่อนที่จะอ้าปากพูดออกมา เจ้าหนุ่ม เจ้าช่างมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่ง เจ้าสามารถรับการโจมตีของข้าได้หนึ่งครั้งโดยไม่ตาย ดี ถ้างั้นข้าจะปล่อยเจ้าในวันนี้ หลังจากพูดแบบนั้นคนที่ชื่อลุงหยุนก็เดินกลับไปที่หญิงคนนั้น เฮ้อ ข้าหวังว่าจะไม่มีความวุ่นวายอะไรอีกนะ ผู้เฒ่าด้านหลังหญิงคนนั้นพูด คนที่ชื่อลุงเฟิงโบกมือและส่งกระบี่วายุโปรย ที่อยู่ระหว่างนิ้วของเขากลับไปที่เจียนเฉิน ในขณะที่มันสัมผัสถูกเจียนเฉินมันก็หายไป คุณหนู พวกเราไปกันเถอะ คนที่ชื่อลุงเฟิงพูดออกมาเสียงดัง ในขณะที่มีสัตว์อสูรที่บินได้ตัวใหญ่ลงมาที่พื้นไกลๆ อย่างไรก็ตามความโกรธของหญิงคนนั้นยังไม่หายไป นางหันหน้าไปแล้วก็พูดว่า ลุงเฟิง คนคนนั้นยังไม่ตายเลย แบบนั้นไม่ได้ข้าต้องการให้มันตายวันนี้ นางเดินไปทางเจียนเฉินพร้อมกับกระบี่ที่พร้อมจะโจมตี เห็นได้ชัดว่านางไม่ต้องการปล่อยเจียนเฉินที่เห็นนางอาบน้ำไป คุณหนูอย่าสร้างปัญหาเลย ลุงเฟิงยืนอยู่ด้านหน้าเพื่อขวางหญิงคนนั้น ไม่ให้เข้าไปใกล้เจียนเฉินมากกว่านี้ ลุงเฟิง หญิงสาวแย้งออกมา นางยังรู้สึกผิดจนน้ำตาซึม จนเกือบจะไหลออกมาในตอนนี้ คุณหนูอย่าดื้อเลย มันก็สายมากแล้ว พวกเราควรไปกันได้แล้วตอนนี้ ผู้เฒ่าด้านหลังนางพูดอย่างราบเรียบ เขาโบกมือ และบอลพลังเซียนขนาดใหญ่ก็หุ้มหญิงคนนั้นเอาไว้ และพานางไปยังหลังของสัตว์อสูร บนหลังของสัตว์อสูรที่บินได้ หญิงก็กระทืบเท้าอย่างโกรธเกรี้ยวไปที่ผู้เฒ่าที่พานางไปที่นั่น ลุงหยุนทำไมท่านไม่ตามใจหลวนเอ๋อล่ะ ผู้เฒ่าทั้งสองมองตากันอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาก้าวขึ้นไปบนหลังสัตว์อสูรที่บินได้ และออกไปทันทีเหมือนสายลม แล้วก็บินลับขอบฟ้าไป กลางอากาศหญิงคนนั้นยืนขึ้นบนหลังของสัตว์อสูรและมองลงไปยังร่างของเจียนเฉินที่หายไปอย่างรวดเร็ว ตาของนางมีประกายความโกรธที่ไม่ได้เลือนหายไป ลุงเฟิง ลุงหยุนเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านทั้งสองคน พวกท่านปล่อยเจ้าเลวนั่นไปได้ยังไงกัน นางกระทืบเท้าด้วยความโกรธและคับข้องใจ น้ำตาของนางก็กำลังจะไหลลงมา เมื่อได้ยินดังนั้นคนที่ชื่อลุงเฟิงก็ถอนหายใจ ตัดสินได้จากผมของนางที่ยุ่งและเปียกแล้ว เขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง คุณหนูตัวตนของผู้ชายคนนี้ค่อนข้างซับซ้อน ในตอนนี้ตระกูลของพวกเราอยู่ในความกดดันมาก ในช่วงเวลาที่ล่อแหลมนี้ มันจะดีที่สุดถ้าเราไม่ไปสร้างศัตรูใหม่ เพราะมันอาจจะนำปัญหาใหม่มายังตระกูลของพวกเราได้ ลุงเฟิงพูดอย่างช่วยไม่ได้ ลุงเฟิง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ท่านเป็นคนขี้ขลาดกลัวตายเช่นนี้ ความแข็งแกร่งของเจ้าเลวนั่นไม่ได้มากเลย ท่านคิดว่าเขาจะเป็นอันตรายกับตระกูลของพวกเราได้อย่างไรกัน หญิงคนนั้นพูดออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว คุณหนู ชายคนนั้นไม่ธรรมดา มันดีกว่าที่จะไม่ไปทำให้ใครเขาโกรธเขา แม้ว่าพลังของเขาจะค่อนข้างอ่อนแอ แต่คนที่หนุนหลังเขาต้องแข็งแกร่งแน่ คนที่โจมตีเจียนเฉินพูดออกมาอย่างเคร่งเครียด ด้วยใบหน้าที่กังวล จากนั้นเขาก็ยกมือที่พันผ้าขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นถึงแผลลึกสองแผลบนมือขวาของเขา แม้ว่าเลือดจะหยุดไปแล้ว แต่มือขวาของผู้เฒ่าก็ยังเห็นแผลสองแผลที่โบเข้าไปในฝ่ามือของเขา ทะลุไปจนถึงหลังมือ เหมือนว่ากระบี่ตัดผ่านมันไป ในตอนที่หญิงคนนั้นเห็นมือที่บาดเจ็บของผู้เฒ่า ปากแดงๆของนางก็อ้ากว้าง พร้อมทำสายตาที่เหลือเชื่อออกมา ลุงยุ่น ท่านได้รับบาดเจ็บ นางร้องออกมาอย่างตกตะลึง ชายที่ชื่อลุงเฟิงพยักหน้าก่อนที่จะพูดออกมา เจ้าเฒ่ายุ่นไม่คิดเลยว่าเจ้าจะได้รับบาดเจ็บ ลุงยุ่นยักหน้าช้าๆ แผลนี้ได้มาจากเจ้าหนุ่มที่อายุ 20 ปีนั่น เป็นไปได้ยังไงกัน ลุงยุ่นเจ้าต้องล้อเล่นแน่ๆ ความแข็งแกร่งของเจ้าเลวนั่นก็ไม่ได้มากมายเลย เขายังทำอะไรข้าไม่ได้เลย แล้วเขาจะไปทำร้ายท่านได้อย่างไรกัน นางโดดไปข้างหน้าอย่างประหลาดใจ เจ้าเฒ่ายุ่น เจ้าไปได้แผลแบบนี้มาได้ยังไง ลุงเฟิงพูดออกมาด้วยความสงสัย ลุงยุ่นทำได้แค่มองกลับไปด้วยสีหน้างุนงง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ในตอนที่ข้าโจมตีมันไปก่อนหน้านี้ ข้าก็รู้สึกเจ็บที่ฝ่ามือ และจากนั้นก็เห็นแผลนี้ ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าข้าได้บาดแผลนี้มาได้ยังไง เมื่อได้ยินดังนั้น ลุงเฟิงก็อ้าปากค้างออกมา เจ้าหนุ่มคนนี้ซับซ้อนจริงๆ ในตอนที่ข้าเห็นอาวุธเซียนของเขา ข้ารู้สึกว่ามันแปลกๆ อาวุธเซียนของเขาไม่เหมือนของคนอื่น อย่างไรก็ตามที่เกิดขึ้นในตัวเขา มันทำให้อาวุธเซียนยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก แม้แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่เข้ากับสิ่งที่มันควรจะเป็นเลย หญิงสาวนิ่งอึ้งในคำพูดของลุงยุ่น มันเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราไม่ฆ่าเขา ไม่เช่นนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังเขาจะเป็นปัญหาใหญ่กับตระกูลของพวกเรา ถ้าพวกเขาออกมาในตอนนี้ พวกเราได้แต่หวังว่าคนที่สนับสนุนเขาอยู่ จะไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ที่ริมน้ำ เจียนเฉินนอนอยู่บนพื้นพร้อมกับเลือดที่ย้อมเสื้อของเขาจนเป็นสีแดง หมัดของผู้เฒ่าทำให้เจียนเฉินได้รับบาดเจ็บหนัก กระดูกที่หน้าอกของเขาแตก และอวัยวะของเขาก็ได้รับบาดเจ็บภายใน ในตอนนี้เจียนเฉินมีสติเต็มที่ แต่เขาไร้พลังที่จะขยับเขยื้อน พูดได้เลยว่าตั้งแต่เจียนเฉินเกิดมา นี่เป็นอาการบาดเจ็บสาหัสที่สุดที่เขาเคยได้รับ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาฝึกฝนในเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ และขัดเกลาร่างกายมาให้เหนือกว่าคนอื่น ฝ่ามือของผู้เฒ่าคงทำให้เขานั้นตกตายไปแล้ว พลังเซียนธาตุแสงและพลังของโลกได้เริ่มผวยพุ่งออกมาและควบแน่นไปที่เจียนเฉิน เจียนเฉินถูกล้อมด้วยแสงสีขาวนวลอย่างรวดเร็ว และมันก็ซึมเข้าไปในรูขุมขนของร่างของเขา หลังจากนั้นเจียนเฉินก็เริ่มฟื้นตัวด้วยอัตราที่เร็วมาก ตอนที่ 99 พลังเซียนธาตุแสงภายในพลังงานของโลกได้มารวมกันรอบตัวเจียนเฉินและเริ่มรักษาเขาอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามบาดแผลของเจียนเฉินนั้นก็รุนแรงมาก ดังนั้นแม้แต่ผลรักษาที่มหัศจรรย์ของพลังเซียนธาตุแสงก็ยังใช้เวลานานเพื่อที่จะให้เจียนเฉินนั้นฟื้นตัว การควบคุมพลังเซียนธาตุแสงใช้พลังจิตวิญญาณของเจียนเฉินเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ผ่านไป2ชั่วยาม เขาก็ใช้พลังจิตวิญญาณของเขาไปจนเกือบหมด จึงทำให้เขานั้นต้องหยุด ในตอนนี้เขากำลังเผชิญกับการเสียเลือดมาก และอาการเวียนหัว เขาเหนื่อยและต้องการนอนมากๆ มันเกือบเหมือนว่าเขาไม่ได้นอนมา3วัน3คืนแล้ว และเขาก็เกือบจะหมดสติแล้ว หลังจากที่รักษาตัวเองมา2ชั่วยาม อวัยวะภายในของเขาก็รักษาตัวไปได้เกือบครึ่ง อวัยวะภายในของเขานั้นถูกรักษาโดยพลังเซียนธาตุแสง และแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ แต่ส่วนที่บาดเจ็บก็เติบโตขึ้นมาใหม่แล้ว ทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็คือกระดูกที่หน้าอก ซึ่งแตกของเขาที่เป็นปัญหามากกว่าอวัยวะของเขาเล็กน้อย จากอาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่หน้าอกของเขา กระดูกที่แตกก็ได้แทงเข้าไปที่เนื้อของเขา ดังนั้นในตอนที่เจียนเฉินเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย แผลที่หน้าอกของเขาก็ยิ่งรู้สึกเจ็บมากขึ้นไปอีก แผลนั้นรุนแรงจนสัญญาณที่สมองของเขาได้รับเหมือนกับเป็นความทรมาน เขานอนลงไปบนหญ้าอย่างช้าๆ เขาหลับตาและเริ่มที่จะใช้พลังจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ในการรักษาตัวเอง อย่างไรก็ตามโชคดีที่เจียนเฉินจำเนื้อหาทั้งหมดของบัญญัติกระบี่นภาได้ วิธีการฟื้นฟู ด้วยวิธีการฟื้นฟูนี้ เขาสามารถฟื้นคืนพลังจิตวิญญาณกลับมาได้อย่างช้าๆ เจียนเฉินนอนอยู่บนหญ้าทั้งวันทั้งคืน เขาไม่ได้ขยับร่างกายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตาของเขาปิดลงไปนานมาก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และยามบ่ายก็เข้ามา หลังสีที่ร้อนแรงจากดวงอาทิตย์ทำให้อากาศนั้นอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะที่ดวงอาทิตย์สาดส่องไปที่ภูเขา ในตอนนั้นเองเจียนเฉินที่นิ่งเหมือนกับหินก็ลืมตาขึ้นในที่สุด หลังจากที่รักษาตัวเองมา1วัน1คืนเต็มๆ พลังจิตวิญญาณที่เขาใช้ไปก็กลับมาเต็มในที่สุด เมื่อเห็นสีของท้องฟ้า เจียนเฉินก็ไม่ลังเลแล้วก็เริ่มรวบรวมพลังเซียนธาตุแสง เขาเริ่มที่จะรักษาหน้าอกของเขาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง ในขณะที่พลังเซียนธาตุแสงเข้าไปที่หน้าอกของเขา ชิ้นส่วนกระดูกที่แตกก็เริ่มติดกัน แล้วก็เริ่มได้รับการรักษาอีก2ชั่วยาม ต่อมาที่เขาใช้พลังจิตวิญญาณไปอย่างไม่หยุด มันก็ถูกใช้จนหมดอีกครั้งในที่สุด อย่างไรก็ตามหลังจากที่รักษามา2ชั่วยาม หน้าอกของเจียนเฉินก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามพลังจิตวิญญาณของเจียนเฉินก็ยังไม่ฟื้นฟู และมันมีผลกับการเคลื่อนที่ของเขา ดังนั้นเจียนเฉินจึงนั่งขัดสมาธิลงไปบนหญ้า และเริ่มวิธีการฟื้นฟูจิตวิญญาณที่ใช้ไปของเขาอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่ไกลนักจากเมืองเวก แต่การใช้พลังเซียนธาตุแสงก็เด่นเกินไป เพราะแสงที่สว่างจ้าของมันและการรักษาในเมืองเวกก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นัก ไม่มีใครสามารถที่จะตรวจจับพลังเซียนธาตุแสงได้ ยกเว้นเซียนธาตุแสง อย่างไรก็ตามใครจะรับรองได้ละว่าจะไม่มีเซียนธาตุแสงอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเมืองเวก เซียนธาตุแสงนั้นหาพบได้ยากมากบนทวีปเทียนหยวน ดังนั้นหลายคนก็จึงไม่สามารถหาแล้วก็เรียกให้คนพวกนี้ไปช่วยพวกเขาได้ เจียนเฉินคิดว่าถ้าเขาเปิดเผยความสามารถในการใช้พลังเซียนธาตุแสงเหมือนเซียนธาตุแสง เขาก็คงได้รับผลประโยชน์เยอะแยะ และไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดแคลนแกนอสูรเลย อย่างไรก็ตามเจียนเฉินไม่ต้องการที่จะเผยความสามารถที่เหมือนกับเซียนธาตุแสงที่สามารถใช้พลังเซียนธาตุแสงได้ เพราะจิตใต้สำนึกบอกให้เขาเก็บเป็นความลับในตอนนี้ เพราะมันจะช่วยเขาได้ในอนาคตแน่นอน หลังจากที่ผ่านมา3วันจากการรักษาที่ต่อเนื่อง ร่างกายของเจียนเฉินกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ หลังจากที่ลุกขึ้นมาเขาก็ออกไปสู่ถนนหลักเพื่อไปยังเมืองเวกทันที ถนนหลักนั้นเต็มไปด้วยขบวนรถม้าที่ถูกคุ้มกันไปด้วยทหารรับจ้างในชุดเกราะที่มีเลือดโชก แม้ว่าเจียนเฉินจะเป็นผู้ที่เดินทางคนเดียว แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขา แม้ว่าเสื้อของเขาจะเต็มไปด้วยเลือดจากบาดแผลที่เขาได้มา แต่สำหรับทหารรับจ้างทุกคนในทวีปเทียนหยวน นี่ก็เป็นภาพที่เห็นได้ธรรมดาในทุกๆวัน เจี้ยนเฉินกำลังเดินไปที่ถนนและคิดกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ3 วันก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะสาวงามคนนั้นและร่างเปลือยเปล่าของนางที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา นี่เป็นภาพที่มีผลกระทบกับเขามาก เพราะแม้แต่ในชาติที่แล้วของเขา เขาก็ไม่เคยพบผ่านกับเรื่องแบบนี้มาก่อน 3 วันที่แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นร่างที่ราวกับหยกของหญิงสาว และร่างของหญิงคนนี้ก็ไม่เหมือนมาจากโลกมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ในตอนที่เจี้ยนเฉินคิดถึงความแข็งแกร่งที่มหาศาลของหญิงคนนั้น ใจของเขาก็แทบจะไม่เชื่อมัน หญิงคนนั้นดูอายุ 18 หรือมากสุดก็ 20 ปี ความแตกต่างในอายุของนางกับเจี้ยนเฉินนั้นแทบจะไม่มี แต่การที่ได้เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้วยอายุแค่นั้น เจี้ยนเฉินก็ได้แต่อายในพรสวรรค์โดยกำเนิดของนาง ไม่นานหลังจากนั้นเจียนเฉินก็เข้าไปที่เมืองเวก และรอให้ทหารยามรักษาการเมืองเข้ามาตรวจสอบเขา เขาดูเหมือนได้รับบาดเจ็บและรอดชีวิตมาได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องจ่ายเงินภาษีในการเข้าเมือง แม้ว่ายามรักษาการจะอยากได้เงิน แต่ความระโมบก็ไม่ได้ไร้ซึ่งคุณธรรม ในตอนที่เจียนเฉินเข้าไปในเมือง เจียนเฉินก็ไม่ได้เดินไปไหน แล้วก็มุ่งหน้าไปที่โรงเตี๊ยมทันที ในตอนที่เขาได้ห้องแล้ว เจียนเฉินก็เริ่มฝึกฝน แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงเดือนที่เขาได้กลายเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้เขาปกป้องตัวเองได้ในทวีปเทียนหยวน ไม่เพียงแต่หญิงที่เขาพบเมื่อ3 วันก่อน จะทำให้เขารู้จักความพ่ายแพ้เท่านั้น แต่นางยังทำให้เขาตระหนักว่าเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นเพียงใด หลังจากที่จ่ายค่าห้องไป เจียนเฉินก็อยู่ในห้องเป็นเวลา10 วัน ใน10 วันเหล่านี้เจียนเฉินไม่ได้ก้าวออกจากห้องเลย และเขาใช้การอสูรที่เขามีในการฝึกฝน แม้แต่การกินอาหารเขายังให้เสี่ยวเออนำมาส่งตรงถึงห้องของเขา หลังจากผ่านไป10 วัน ความแข็งแกร่งของเจียนเฉินก็พัฒนาไปมาก เขาอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นกลางแล้ว พลังเซียนในร่างของเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน แม้แต่กระบี่วายุโปยที่เป็นอาวุธเซียนของเขาก็พัฒนาขึ้นและแข็งแรงกว่าแต่ก่อน ใน10 วันของการฝึกฝน แกนอสูรระดับ3ที่เจียนเฉินมีทั้งหมดก็หมดไป ทำให้เจี้ยนเฉินนั้นเหลือแกนอสูรระดับ4 2อัน เจียนเฉินออกจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่าง เพื่อมองไปบนท้องฟ้า เพราะว่าเขาใช้เวลามากในการฝึกฝน เขาจึงไม่สามารถแยกแยะเวลาได้ และเขาก็ได้แต่ดูตำแหน่งของดวงอาทิตย์ เพื่อคาดเดาเวลาเท่านั้น ที่ด้านนอก ดวงอาทิตย์สาดแสงจ้าโดยที่ไม่มีเมฆเลย ในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตร วงกลมสีแดงใหญ่ที่แผดเผาในท้องฟ้า ปล่อยรังสีความรุนแรงออก มันบ่งบอกว่าตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่ต้องจัดการกับอสรพิษทองริ้วเงินแล้วล่ะ ข้าตั้งหน้าตั้งตารอหมื่นต้านพิษจริงๆ เจียนเฉินพูดออกมาในขณะที่เขาสังเกตไปที่ผู้คนด้านนอก จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 99 ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในตอนที่ 100 นะคะ โอ้โห คราวนี้เจี้ยนเฉินนะคะ เจ็บหนักเลยค่ะ สาเหตุก็เพราะว่าไปเห็นนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะ เรายังไม่รู้ว่าเป็นนางเอกตัวจริงหรือเปล่า แต่นางก็โหดอยู่นะคะ กะว่าจะต้องให้เจี้ยนเฉินของพวกเราตายไปเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ เดี๋ยวตามหวานไปนะคะ ในตอนที่ 100 ค่ะ ของเทพกระบี่มรณะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ